สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกัน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะแม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณจากไพ่ยานโลกของแม่หมอก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนที่ไปเอ่อที่จะไปเปิดไพ่กันเนี่ยแม่หมอก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าในเรื่องของความหอมเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเสริมเสน่ห์เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาเพราะว่าความหอมเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใช้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเครื่องหอมแม่แม่หมอก็เลยเชื่อว่าเวลาที่ตัวเรามีความหอมเนี่ยนะคะ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราค่ะแม่หมอก็เลยมีน้ำหอมนะคะ กลิ่นทิวลิปนะคะทิวลิปหอมมากนะคะ หอมหวานมากเลย แล้วก็จำปีค่ะนะดอกจำปี ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชื่นชอบดอกจำปีมากๆเลยเนี่ย ใช่เลยนะคะ แล้วก็จะมีดอกโมกนะหอมมากหอมอบอุ่นนะคะ หอมผ่อนคลายหอมสบายๆแล้วก็จะมีการะเวก เป็นความหอมแบบสะอาดนะคะ หอมแบบดอกมวลดอกไม้นะ ห้าสิบมิลลิลิตร เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นราคาที่คุณจับต้องได้ และแม่หมอก็ยังมีกลิ่นมะลิด้วยใครที่ชื่นชอบมะลินะคะ เหมือนคุณยกมะลิมาไว้ทั้งสวน อันนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะ เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมีกลิ่นลีลาวดีนะคะ มี ใครที่ชื่นชอบดอกปีบนะ หอมหอมนะคะ ถ้าคุณเคยสัมผัสกลิ่นดอกปีบนะ แม่หมอมีหมดเลย เนี่ย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วใครที่ชื่นชอบกลิ่นแบบชาเขียวนะ โทนอบอุ่นอบอุ่นหอมแบบละมุนละมุนนะคะ จัดไปเลยค่ะ มีกลิ่น counter brand ด้วยนะ มีกลิ่น counter brand ก็จะมีกลิ่น sweet นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่น love power นะ มี pretty แล้วก็มี the magic ค่ะ แล้วก็ยังมีกลิ่น กุหลาบด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบนี่เหมือนคุณยกกุหลาบมาทั้งสวนเลยนะ หอมหอมค่ะ หอมทุกกลิ่นนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะแม่หมอจะแปะรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ คุณสามารถกดไปดูแล้วก็ทักทายหาแอดมินได้สำหรับคุณผู้ชายแม่หมอก็จะมีเหมือนกันนะคะ For men love For men sweet นะ For men power แล้วก็ For men charm ค่ะ คุณจะกลายเป็นคุณผู้ชายที่ตัวหอมแล้วก็มีเสน่ห์นะคะทำให้คนข้างๆหลงไหล บอกได้เลยว่าความหอมนี้แม่หมอทำแบบมีคุณภาพมากๆค่ะนะคะโอเค ใครที่อยากจะ ทดลองดูนะคะ เออแม่หมอมีขนาดทดลองด้วยนะ เอ่อถ้าใครที่ซื้อเอ่อปริมาณแบบ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เออห้าสิบมิลลิลิตร นะคะแม่หมอแถมขวดเล็กหนึ่งขวด แต่ถ้าใครที่งบน้อยๆอยากจะซื้อเป็นขวดเล็กนะคะ ก็แค่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ใครที่สั่งสามขวดขึ้นไปแม่หมอจะส่งให้ฟรีเลยค่ะนะคะ ดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ไปดูกันนะคะ ชาวกันย์พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง จากไพ่ยานโลกของแม่หมอค่ะ อืม อ๋อ เพื่อนๆชาวกันคะ ช่วงนี้คุณมี เอ่อ โอเคค่ะ แม่หมอรู้สึกพลังงานของความอึดอัดอะ อึดอัดกับคำสัญญาหรือเปล่าคะ มันเหมือน เอางี้ คือตรงจุดเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องราวของความรักอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นในเรื่องของงาน เพื่อนนะคะ มิตรภาพ ความรัก หรือใดๆก็แล้วแต่นะ ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับคำ คำสัญญา คำสาบาน คำปฏิญาณ เอ่อ ใดๆก็แล้วแต่ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณไม่มีความสุขอะ แล้วคุณอยากจะออกไป แต่มันติดในเรื่องของพันธสัญญาหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะคะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ เป็นในเรื่องของแบบ สมมุติว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้คุณ คุณไม่มีอะไรเลยอะ คือชีวิตของคุณล้มลุกคลุกคลานมา คุณเริ่มมาจากศูนย์ คือคุณ คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ คือมันหมายความว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยทำให้คุณไม่เหลืออะไรในชีวิตเลยแบบเนี้ยนะ สมมตินะในกรณีนี้นะ แล้วคุณอาจจะมาเจอใครคนนึงนะ เจอใครคนนึงที่แบบ เอ่อ ก้าวเข้ามาให้โอกาสคุณ ยื่นมือมาเพื่อให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณ แต่มันเหมือนกับมันมีพันธสัญญานะ เช่นสมมติว่าคุณตกงานมาอย่างเงี้ย แล้วมีใครบางคนมายื่นโอกาสให้คุณว่าเออไปทำงานกับเขาไหม แต่มีสัญญานะ คุณต้องเซ็นสัญญาสิบปีอย่างเงี้ย หรือความรักอย่างเงี้ยนะคะ เขาคนนี้อาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณในวันที่คุณล้มเหลว ในวันที่คุณไม่เหลืออะไรเลย อ่ะ คุณอาจจะไม่ได้รักเขา แต่ว่า เอ่อ คุณอาจจะเห็นในเรื่องของคุณงามความดีของเขา หรือการช่วยเหลือหรือบุญคุณอะไรแบบนี้ เออ ทำนองเนี้ยนะคะ แล้ววันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอดทน แล้วคุณก็รู้สึกว่า คือต้องอยู่แบบนี้กับสัญญาเนี้ยอีกนานแค่ไหน เพราะว่ามันเป็นความอึดอัดไปไหนไม่ได้ ไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาอาจจะแบบ เอ่อ เหมือนกับ มาตีกรอบชีวิตของคุณอะนะ มาตีกรอบชีวิตของคุณ ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการคือคุณอยากจะให้ใครอีกสักคนหนึ่งนะคะ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเนี่ยได้เห็นช่องทางหรือโอกาสใหม่ๆในชีวิต ที่จะทำให้คุณนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยออกจากตรงจุดนี้ไปได้ เช่นนั้นไหมประมาณนี้หรือเปล่าแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เอ่อมันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยเขาคอยจับจ้องคุณเขาคอยมองคุณว่าคุณจะทำอะไรมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจมากๆเช่นอย่างในกรณีความรักอย่างเงี้ยคุณอยู่ในชีวิตของใครบางคนอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาแบบตีกรอบชีวิตของคุณมากๆคุณไปไหนก็ไม่ได้เขาเฝ้าจับตามองคุณเขาคอยแบบถามว่าคุณอยู่ไหนทำอะไรนู่นนี่นั่นคือคอยจับตามองคุณทุกตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจกับ กับตรงนี้ก็ได้นะคะด้วยคำสัญญาค่ะใครที่รู้สึกแบบนี้บ้างคะเช่นการทำงานแบบนี้โอ้ไปไหนไม่ได้เลยมันติดสัญญาอยู่อีกตั้งนานอย่างเงี้ยบางทีบางคนอ่ะเป็นนักร้องนักแสดงอยู่ในค่ายอย่างเงี้ย ไปไหนไม่ได้เลยมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ก็ไปไหนไม่ได้ติดสัญญาแล้วเขาก็ตีกรอบคุณไม่แบบอึดเออคือแบบว่าทำอะไรไม่ได้ไม่ให้อิสระเลยแบบนี้ค่ะนะ คือสัมผัสได้ถึงความอึดอัดจริงๆโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ รู้สึกแบบนี้ในชีวิตจริงๆเนี่ย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้นะชาวกันโอเคนะเราไปดูกันว่าในเดือน กันยายนนี้แหละนะเป็นเดือนเกิดของคุณด้วยเนาะ จะเป็นยังไงคะจะมีช่องทางอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณไหมหรือไพ่อยากบอกอะไร Two of Cups อืม Seven of Swords โอ้ สองไม้เท้า ราชาถือเหรียญ The Wheel of Fortune ค่ะมีข่าวดีนะมีเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกันยายนนี้จริงๆอ่ะอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรวันเกิดคุณก็ได้นะคะโชคชะตา ของคุณเนี่ยกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแม่หมอบอกได้เลยนะคะว่า อาจจะมองเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้อาจจะมองเป็นในเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีหรือใครบางคนที่มี power มากๆที่สามารถจะมาดึงคุณออกไปจาก พันธสัญญาหรืออะไรบางอย่างนี้ได้คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยหรือเป็นคนมีความรู้เป็นคน เป็นคนแบบมีแบบปัญญานะมีมีปัญญาแล้วก็อาจจะเห็น นะคะอาจจะเห็นพันธสัญญาอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าสัญญาทาสก็ได้นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาเห็นช่องทางการช่วยเหลือของคุณเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ย นะไม่ธรรมดานะเขาเห็นช่องทางการช่วยเหลือคุณที่จะพาคุณออกมาจากพันธสัญญานี้แน่ๆคุณจะได้รับการปลดล็อกให้เป็นอิสระ อืม จริงนะ แล้ว เนี่ยไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ยบอกว่าโชคชะตาคุณกำลังหมุนกำลังหมุนไปข้างหน้ากำลังหมุนขึ้น โดยพาตัวของคุณเนี่ยออกไปจาก การปลดล็อกอ่ะออกไปจากสิ่งที่ล็อกคุณบล็อกคุณไว้ไม่ให้คุณไปไหน คุณจะได้หลุดพ้นละ หลุดพ้นจากหม้อใบนี้แล้วนะ หลุดพ้นจากพันธสัญญา หลุดพ้นจากการจับตามองเฝ้ามอง คุณจะมีโอกาสหรือช่องทางใหม่ๆ เหมือนเขาคนนี้นะคะ เหมือนเทพเทวาเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลที่ส่งมาเนี่ย เพื่อมาช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะเลย คุณจะมีอนาคตที่ดีสดใส มีความมั่นคงและมี อิสระในชีวิต คุณถูกปลดล็อกอย่างแน่นอน อาจจะมีการวางแผนนะ อาจจะมีการวางแผน อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เอ่อ ให้คุณเนี่ยต้องเตรียมตัว คุณจะได้เห็นอนาคตอันยาวไกลของคุณ คุณจะไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้ ชีวิตของคุณไม่ได้สิ้นสุดอยู่ตรงจุดนี้ แค่นี้ คุณยังมีหนทางไปนะคะ คุณจะได้เจอคนที่มีบุญบารมีค่ะ เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณ นะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะ ความอึดอัดนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นความรักหน้าที่การงานหรือใดๆก็แล้วแต่นะ ได้หมดถ้าคุณรู้สึกอึดอัด อยู่ในตอนนี้ในพลังงานนี้นะ บางทีก็อาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ข้อเสนอใหม่ๆ การทำงานอะไรใหม่ๆที่เป็นอิสระ การได้เดินทางไกลก็ได้นะเนี่ย การได้เดินทางไกล การได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือถ้าคุณอยู่ต่างประเทศ ก็คุณก็อาจจะได้โยกย้ายหรือไปอีกประเทศหนึ่งอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ มันเหมือนคุณได้มีโอกาสเดินทางไกล เอ่อ เหมือนกับหนีไปให้พ้นพ้นจากตรงเนี้ยแบบไกลเลยอะค่ะ ไม่ต้องกังวลว่า พลังงานนี้จะวิ่งตามคุณทัน เออ นะ ชาวกันนะ อ่ะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกคุณอีกคะชาวกัน มีอะไรที่ไพ่อยากบอกคุณอีก Seven of Cups ชีวิตมีทางเลือก เอาจริงๆนะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือน เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ชีวิตคุณมีทางเลือก คุณจะได้รับความอิสระ แล้วคุณจะมีทางเลือกอะไรเยอะแยะในชีวิตมากมายนะคะ Hierophant เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมตตาคุณ เกื้อหนุนคุณ ให้คุณได้แบบ หลุดพ้นจากความอึดอัด จากความทุกข์ยาก จากความหม่นหมองเศร้าหมองในชีวิต หรือบางทีเนี่ย การอธิษฐานจิตของคุณนะคะ ต่อเทพเทวา เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้รับรู้ถึงสิ่งที่คุณต้องการ หลุดพ้นไปแล้ว อย่าลืมขอบคุณ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ หรือคุณได้เจอคนที่แม่หมอบอกนั่นแหละ เป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูงส่งที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ก็อย่าลืมขอบคุณด้วยนะคะ บุญคุณยังมีนะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าบุญคุณยังมีนะคะ ชาวกัน นะ คำอธิษฐานของคุณนะเป็นผลอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นจาก สิ่งที่กดดันคุณก่อนที่คุณจะอกแตกตายซะก่อน ก่อนที่คุณจะรู้สึกเหมือนกับเสียสติไปซะก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ เรื่องบางเรื่องจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่คาดคิด คุณอาจ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆ คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมืดมนไปหมดเลยอ่ะ มันไม่มีหนทางแน่นอน แต่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์คุณจริงๆนะชาวกัน เนี่ย The Tower นะคะ คุณจะได้เห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ย คุณยังไปแสวงหาสิ่งที่มีคุณค่าให้กับชีวิตของคุณเนี่ยได้อีกมากมาย เงินทองของมีค่า หรือสิ่งที่คุณควรได้ผลประโยชน์ของคุณได้อีกเยอะแยะมากมาย คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้ออกมา นี่คือคำยืนยัน สิบเหรียญ เห็นไหม สิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือในเดือนกันยายนนี้เมื่อคุณได้หลุดพ้นจาก เอ่อ อะไรที่กีดกั้นคุณเนี่ย แล้วคุณจะก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อ่า ได้เจอกับรักครั้งใหม่ ได้เจอกับงานใหม่ หรือได้เจอกับธุรกิจใหม่ๆ โชคชะตาของคุณเนี่ยกำลังโรยด้วยเหรียญ สิบเหรียญ คือความมั่งคั่งและความร่ำรวยในกำลังรอคุณอยู่ที่เขาเรียกว่าชีวิตพลิกฟื้น ชีวิตพลิกผัน โชคชะตาก้าวไปสู่ความร่ำรวยแบบที่คุณคาดไม่ถึง อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ Five of Wands นะ คุณกำลังจะก้าวไปสู่ความ คืออันเนี้ยแม่หมอมองว่าดูจากพลังงานนี้มันไม่ใช่ความขัดแย้ง แต่อะไรที่ชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่เคยต้องไม่เคยไม่เคยเจอสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆในชีวิตอะมันเหมือนชีวิตของคุณกำลังจะพบเจอกับความสนุกสนาน เพื่อนมิตรภาพชีวิตใหม่อะไรใหม่ๆที่โอ้มันดูเหมือนน่าตื่นตาตื่นใจอลังการงานสร้างไปหมดเลย มันดีนะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้จัดระเบียบชีวิตของคุณในแบบที่คุณต้องการในแบบที่คุณใฝ่ฝัน คือดีมาก คุณได้หลุดพ้นแน่นอนนะคะอ่ะไปดูคำแนะนำค่ะถ้าอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆชาวกันบ้างในช่วงนี้นะคะคำแนะนำของคุณคำแนะนำนะคะ ราชินีถือดาบจงอดทนเข้มแข็งนะแล้วสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนความอดทนของคุณในจังหวะนี้ไม่ได้อดทนแล้วมันไม่มีจุดหมายแต่ว่ามันคุ้มค่ากับการอดทนของคุณอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณกำลังจะได้รับการปกป้องคุ้มครองแล้วก็คือจริงๆคำอดทนเอ่อคำแนะนำเนี่ยบอกว่าความอดทนของคุณเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่าประมาณนั้นนะคะก็ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ของความอดทนอดกลั้นอีกไม่นานเกินรอนะคะคุณจะได้รับการปลดล็อกแล้วก็คำแนะนำก็คือบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันคือการฝึกตัวเองเมื่อเมื่อคุณหลุดออกมาจากตรงนี้คุณจะเป็นคนที่อดทนเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่ชาญฉลาด รู้จักพิจารณา นะ แล้วก็ปกป้องตัวเองได้ เมื่อคุณได้หลุดจากตรงนี้ออกมา เอาเป็นว่าคำแนะนำก็คือ อย่าสิ้นหวังกับความอดทนนะ มันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ นี่คือไพ่ของคุณนะ ชาวกันนะคะ ช่วงนี้คำแนะนำคือ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณเนี่ย มีความหวังในเรื่องของแสงสว่างในความมืด เก็บตัว นะคะ ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด ไม่ต้องระบายอะไรออกมา หมายความว่า สมมติว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ คุณไม่ต้องร้องขอ โอเคไหม คุณไม่ต้องร้องขอจากเขา คุณไม่ต้องไปอ้อนวอน ร้องขอว่าคุณต้องการอะไร เพราะคุณจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายถึงการเก็บตัว หมายถึงการเชื่อแล้วก็ศรัทธาว่าจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ชาวกัน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบบเหมือนกับ อาจจะ เอ่อ เป็นการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล เป็นการนั่งสมาธิ เป็นการปลีกตัว เป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรจากพระจันทร์ ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณ ที่คุณปรารถนาอยู่เงียบๆ สิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นแรงสั่นสะเทือนให้คุณเนี่ยนะคะ เอ่อ ของคุณเนี่ยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ได้ นี่คือไพ่ของคุณนะ ชาวกันนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Empress คำแนะนำของคุณในไพ่ใบนี้แม่หมอถือคิดว่าเป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณมากกว่านะคะ บอกว่าขอให้คุณได้มั่นใจในชีวิตของคุณในอนาคต เพราะคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง หนึ่ง ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากๆ พลิกผันฟื้นคืนชีพนะคะ ก้าวเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่สุด คุณยังมีโอกาสนั้น คุณยังมีโอกาสที่ชีวิตของคุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิต นะ The Empress นะ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณนะคะ ที่สูงสุด ที่สุดอะ ที่สุดของชีวิตของคุณอะนะ The Empress นะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดอดทน ติดภาระพันผูก กับคำสัญญาถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา อย่าได้สิ้นหวังนะ นะ อย่าได้สิ้นหวัง ขอให้คุณภาวนาอย่างเงียบๆ แล้วคุณจะสมหวังทุกอย่าง เหมือนที่แม่หมอบอกไปแล้วว่าจะมีคนที่มีบุญบารมีสูงส่ง คนที่มี power ที่รู้ว่า คุณจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร คุณจะกำลังจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จะไม่มีพันธสัญญาใดที่จองจำคุณไว้ตลอดชีวิตอย่างแน่นอนค่ะนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะ รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ สามารถทักทายมาได้นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ใครอยากจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอ แม่หมอก็ขอเอ่อขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ใครที่อย่าลืมนะคะ ใครที่ต้องการพลังงานความหอมจากแม่หมอแบบมีคุณภาพที่สุด ราคาจับต้องได้ รายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวกันแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ